สวัสดีจ้าทุกคน พอดีปู่45เพิ่นมาหาปู่40ก็เลยมาถามเพิ่นว่าเลขเพิ่นมันเข้าเนาะ ก็เลยมาถามปู่ถามข่าวถามข่าวปู่นำกันละจ้า เลขปู่เข้าเนาะ 18 พอดีแม่ออกอยู่บ้านเพิ่นก็ได้นำปู่เป็นหลักหมื่นเพิ่นละค่ะ มารับชมรับฟังนำกันเด้อจ้า
สามตัวนะ
ฟังปู่45นำกันเด้อจ้า
618 ใส่เขาบ่รับ ซื้อบ่ได้
คือใส่เขาสิบ่รับบ่
บ่แม่นเขาบ่รับ บ่ซื้อบ่ได้
แยกเอาไว้ได้แล้วแมดิสันไปนู่นเลยครับ
โอ้ย ซื้อ 518 พุ้นน่ะ
โอ้โห
518
จริงๆ เลยครับ ลูกนี้เปิดสวยมาก
618 เขา
กองหลังของแมนยู
จังได๋ล่ะ
ประกบกันไม่ดีพอนะฮะ ก็ปล่อยให้
ใครอยู่เอาขึ้นข้างบนไว้อยู่ ถ้าสั่นน่ะแม่น โอ้โห
เดเคอาก็หมดปัญญาแล้วครับ ที่จะ
ตายเบิดซุมนี้ บ่คุ้มจักคนว่าซั่นดอก
เสร็จเลสเตอร์ครับ แล้วเตะทิ้งมาเลสเตอร์ติดวา
78 แทนที่ซื้อไว้อยู่เนาะเลข
เฟร็ดกระดกมาให้บรูโน่
78 มันก็ใส่ซื้อ 77 กับ 8 ว่าซื้อ
ข้างนอกข้างล่าง ข้างนอกข้างล่างมีได้เป็นล้าน ลอตเตอรี่ 200 กว่าใบ
แม่นอยู่ค่ะ เว้าอยู่
แล้วก็เน้นข้างล่างแบบ 18 นี่เต็มๆ เลย
เลขปู่45เด้อค่ะ
ถามพระอาจารย์ต้นแม่ว่าจะเป็นจังได๋ เพิ่นเอาลอตเตอรี่ให้ลูกสองใบอยู่นี่ 1881 ว่าซั่นดอก
นั่นละ เฉพาะลอตเตอรี่ 18 ป๊าด
เพิ่นซื้อตั้งว่าเป็นร้อยใบนี่ แม่แอดโทรถามเพิ่น มีเบอร์เพิ่นว่าซั่นดอก นี่แม่โทรถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเหลืออยู่เล็กน้อย
แล้ว
ฮัลโหล
แล้วตรงนี้มีลงไปนอนนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่า
ฮัลโหล
Of the day เลยครับ
ฮัลโหล
ยอดเยี่ยมครับ ดาวิด เดเคอาครับ
ฮัลโหล
มาต่อครับเลสเตอร์ไม่ให้แมนยูพักนะครับ
ว่ายังไง
มาให้อีนาโช พลิก พลิกแล้ว เอาเหยียบ เหยียบเหยียบ
ฮัลโหล
เอาแล้วไปต่อ แล้วมาที่แมดดิสัน
เออ เออ
เลยครับ โอ้โห
หนูน้อยรับโทรศัพท์สิ
ครับ ออกนำแมนยูอีกแล้ว
เจ้าได้บ่แต่ว่า
เอา ผู้ใดโทรมา เจ้าของตัวโทรมา
เหยียบทิ้งไปนะครับ
เล็กน้อย เออ ฮัลโหล เล็กน้อยโทรผิด
เนี่ยครับ ตะลุยมา
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เออ เออ
เกี่ยวขาอะไรกันยังไงนะครับ
แม่น
เจ้าคือบ่ว่ามันได้คือว่าให้เขาจังเลย
เออ เออ
ผมเขาก็ตกมือเดียว ไอเลยนะ ไอฮอดบ้านซุ่มเขาเอาไปซุ่มขึ้นก่อน
เออ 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 บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เรื่อยแล้วล่ะ เอาให้เรื่อยๆ เด้อ เอา เจริญพร เจริญพร เออ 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 เอาเรื่อยๆ เรื่อยๆ
ปู่พอดีคนอยู่บ้านเป็นแฟนคลับปู่แหม เพิ่นถืกเลขนำปู่แหมจ้ะ 18 เพิ่นว่าปู่อยู่ไส เพิ่นให้อิ๋วพาไป เอ้า อิ๋วก็บ่ฮู้ สิไปถามปู่40 เบิ่งก่อนเด้อว่าซั่น
ไส
คนนำบ้านนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ
พอดีเพิ่นมาเพลนำปู่40 ดูอยู่ ก็เลยบอกเพิ่นจังซี่ เจ้าจั่งมาหาเพิ่นก็ได้ ถ้าเจ้าอย่างนั้น ว่า เออ เออ เดี๋ยวจั่งใดมึงโทรหาแม่แหน่เด้อว่าซั่น เพิ่นก็ได้เป็นหลักหมื่นพุ้นล่ะค่ะ
โอ้ ดีดี โอ้ย ใครอยู่อาจารย์เอาขึ้นบนไว้นำ ก็แต่ละแม่เนาะ โอ้ ลอตเตอรี่มาคันใดก็เกลี้ยงตับเว้ย 18 น่ะ เอาจนเกลี้ยงเว้ย เออ
ดีแล้วอย่าตายเบิดหลาย อยู่นี่ตายเบิดวัดเลย ตาย ตายมีเสียงแค้นมาซั่นดอก